เริ่มต้นทำธุรกิจจากศูนย์เจออะไรบ้าง ไปดูกัน พี่โบทำธุรกิจมา 7 ปี งอกมากี่ธุรกิจ
ชื่อ TikTok ชื่ออายุน้อยร้อยงาน เปิดร้านกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะทำอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ตลอดที่ทำมาเจออะไรบ้าง
คนส่งเองหาของก็หาเองทำบัญชีก็ทำคนเดียววุ่นวายมากก็คือแบบเข้าเนื้อแบบฉ่ำมงมาก
คนเดียวหรือว่ามีใคร support ปะเนี่ย
ว้าทำคนเดียว 09
ต้องการหวานใจสาวคนนี้พร้อมใช้ พี่เนยทำธุรกิจมาเกือบ 10 ปี ตั้งแต่หน้ายังเป็น baby เจออะไรบ้าง
ตอนนี้ฉันหน้าเป็นยังไง
รุ่นราวคราวเดียวกัน
ตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เพราะว่าเริ่มมาตั้งแต่ตอนสมัยที่ยังเป็นแบบเด็กมหาลัย ช่วงต้นอะมันจะสนุกเว้ย แล้วเราทำได้เรื่อยๆ จนยอดขาย peak ไปแบบ400,000กว่า500,000กว่า แต่บางทีเนี่ยมันก็ลดลงเป็นแบบหลักหมื่นต่อเดือนก็ได้ ก็จะเกิดความเครียดแถมยังปรึกษาใครไม่ได้ด้วยเพราะว่าคนรอบตัวไม่มีใครทำธุรกิจเลย
ปอนปอนลาออกจากงานประจำมาเปิดธุรกิจร้านอาหารหน้ามอธรรมศาสตร์เจออะไรบ้าง
โอ้โหรอนจะบอกว่ามันไม่เหมือนที่คิดไว้เลย พนักงานลาออกไม่บอก ราคาสินค้าขึ้น ขายดีจนเจ๊งอะถ้าช่วงเปิดเทอมก็300,000ถ้าช่วงปิดเทอมก็100,000
เดี๋ยวเราไปถามกับคนที่เคยเรียนโดยตรงกับคนเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยกันพี่พีททำธุรกิจตั้งแต่หัวดำยันหัวเทาเจออะไรบ้าง
ตอนอายุ 26 พี่ก็ทำเรือสปีดโบ๊ทเนาะยอด volume ธุรกิจปีหนึ่งก็ 50 ล้าน ตอน 29 เนี่ยมีความล้มเหลวทางการเงินเพราะพี่ไม่ดูเรื่องตัวเลขเองให้บัญชีดูอย่างเดียว
ทีนี้ทำไงอะ
ไปเรียนรู้กับโรเบิร์ตคิโยสกิที่เซาท์แอฟริกา คนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนั่นเอง
ชีวิตเปลี่ยนเลย
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ บวกกับลงทุนจากศูนย์
โอ้เจ๋งมาก
วันนี้การเงินที่พี่สอนใน community เนี่ยมันคือตั้งแต่สร้างรายได้เลยหรอการเงินที่ถูกต้องเป็นพื้นฐานของการสร้างชีวิต เพราะความสำเร็จทุกมิติของชีวิตเนี่ยมันเริ่มต้นที่มิติการเงิน
และนี่คือเหตุผลที่กลุ่มผม The White House จัดคลาสการเงินฟรี ใครที่ไม่อยากลองผิดลองถูกและสร้างธุรกิจให้เป็นระบบ ทักมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ พิมพ์ว่า CFD ได้เลย